ทีมสุดท้ายนะครับผมโอ้โห โมชิ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเต้ BK นะครับผมตอนนี้นะครับตู้มืดนะครับก็เข้ามาใน กาชาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็น pick up นะครับ Ranger ธาตุมืดยอดนิยมเนาะผมก็ไม่รู้ว่ายอดนิยมยังไงนะครับผมก็จะมาสุ่มหามูนเบสบอลนะครับมูนเบสบอลนะครับไม่งั้นก็เชลลี่แม่มดทำยาเสน่ห์ก็ได้นะครับ เพราะว่า ID ที่ 4 ของผมเนี่ยตัวบินมาก็ได้ตัว มูนเบสบอลนะครับเอามา buff อมตะก็ได้นะครับ งั้นก็ ลุยกันเลยดีกว่า สามเอ้ยต้องสุ่มแบบนี้ก่อน ขอแบบยกเลิก3รอบนะ กี่รอบไม่รู้ละ <laughs> ไม่ได้นับยกเลิกกี่รอบไม่รู้ละไม่ได้นับไป ลุยกันเลย เบสบอลมาเถอะขอเบสบอลนะ เบ๊ะ ฮันหัวหน้ากะลาสีเรือ โอ้โห มาเรามาถึงอันสุดท้ายละ320 บีหรือ300 บีนี่แหละรอบเดียว อ๋อออกไปรีดวงก่อน <laughs> ตาม step นะเซตไว้แล้วตาม step เซตไว้แล้ว ยกเลิก4ครั้งครับผม2 3 4รอบที่5มาครับผม คือ300 บีนะรอบเดียวนะเกลือก็จบเลยนะ ซึ่ง ID นี้นะครับได้เจสสิก้าเรียบร้อยแล้วนะครับในตู้ pick up ธาตุแสงเนาะแต่ pick up ธาตุมืดเนี่ยจะได้ตัวอะไรติดไม้ติดมือไปบ้างนะโอ้โห เรดแคปเอ็ดเวิร์ด ขบวนการ7ดาวผมไม่เอานะอย่ามานะ อย่า คือแบบมันก็เกลือเกินไปวะ โอ้โห มากับตัวเมื่อกี้เลยวะเนี่ย โอ้โหอัปลักษณ์สมชื่อเลย อุ้ยเห็ดพูดโอเค ก็เล่นได้นะ ฮิเมะ โอ้โหจบแล้วครับผม จบแล้ว เค็มปีนะครับไม่โชคดีเหมือนตัว pick up ธาตุมืดนะ เค็ม เค็มแบบมากๆเลย จะร้องไห้แล้วเราก็เอาไปลุย PVP กันดีกว่าไหม จะร้องไห้ละน้ำตาคลอนะครับ ตอนนี้ก็ตกมาที่เงิน1นะครับผมไปลุยกันดีกว่า ทีมแรกนะครับ มีตัวบินนะผมยังไม่มีการบินนะครับงั้นขอเลื่อนผ่านนะโอ้โหทีมนี้ก็สุดจัดประหลัดบอกนะครับหนีสิครับรออะไรล่ะ ทีมโอ้ ตัวนี้ผมโคตรเกลียดเลย ก๊อปไปหมดเลยอะ ทีมนี้นะครับ มีคีริวนะครับ มีดาวินชี ตัวที่ผมกลัวมากที่สุดก็คือดาวินชีนะ แค่นั้นเลย คือก๊อปจนแบบสุดจัดอะ ไปลุยกันเลยครับผม เล่นอยู่ทีมเดียวนะครับ โอ้โห มาเราจะต้านทานไหวหรือเปล่า โอ้โห <laughs> น่าจะไม่ไหวนะครับ ลองพัดไปก่อน ลงน้ำแข็ง ลงลูกไฟต่อ ตายไหม ไม่ตาย เฮ้ย ตาย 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 ตายเยอะเลย สวย สวย เมื่อกี้ตายเยอะเลยนะ เหลือรอดไม่กี่ตัวนะครับ โอเค สบายแล้ว แบบนี้น่าจะสบาย โอ้โห ดูมันก๊อปไปดิ มาดิ มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนก๊อปไปปะเนี่ย โอ้โห โดนก๊อปเจสสิก้าไปนะ ฮิมาวาริก็โดนก๊อปไปนะ โอ้ยไม่ไหวละ แบบนี้ไม่ไหวละ โอ้โห เนี่ย ดาวินชีผมกลัวสุดละ คือแบบฝั่งมันไม่มีก็ทำให้มีได้อะ คือแบบ เอ้ย ไม่มีตัวนี้อ่ะ อยากได้จังเลย ก๊อปมาแม่งเลย แบบเนี้ย น่าจะพ่ายแพ้ไปแบบ ผมแค้นใจดาวินชีนะ ดูดิ ผมต้องหาตัวฆ่ามาละเนี่ย รอผมได้กบ อัลต้า เลเวนาด 8 ดาว นะครับผม อัลต้าเฉยเลย ได้กบธรรมดานี่แหละ ได้กบเลเวนาด 8 ดาวธรรมดานะครับ ผมจะอัพให้หน้าไม้นะ ให้มันไปฆ่าตัวธาตุน้ำนะ ดูมันก๊อปไปดิ มันเกินไปปะ คุณผู้ชมดูนะ เนี่ย สังเกตนะ โอ้โห ก๊อปจนเครื่องแหลก คิดดู คน คือแบบเครื่องแหลกอะ เกินไปนะ โอเค ก็แพ้ไปนะครับ ลุยทีมต่อไปกันเลย ทีมนี้มีดัตนะครับ ก็หนีสิครับ ตัวโหดประจำปีนะครับ เนี่ยผมเกลียดตัวนี้ฮะ ไม่มีมันได้ไหม เนี่ยมีอีกแล้ว โอ้โห หวยหาความรักความเมตตาทีมนี้แหละที่ผมต้องการ ทีมนี้เลย ลุยเลยครับผม Let's go ออโต้คูณ2ไปครับผม นี่ก็คือทีมแบบนี้แหละผมชอบ เจอเยอะๆนะ ขอสุ่มเจอเยอะๆนะ ทีมแบบนี้นะ สบายแล้วครับผม อุ้ย เจสสิก้าตัวน้อย โอเค โดนย่อส่วนนะครับ โคนี่บิดลูกโป่งนะ เรียบร้อยครับ ชนะไปได้นะ โนเทมได้ปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายหมดเลย โอ้โห ประมาทไม่ได้นะ ขีปนาวุธลงทีเจสสิก้าหายเลย ดูดิ เจสสิก้าเหลือตัวเดียว เพิ่งปล่อยมาเมื่อกี้ เจสสิก้าไม่เหลือเลยเนี่ย โดนขีปนาวุธไปรอบนึง โอเค อมตะเลย ไม่ไหวนะ ไม่ไหว ลุยไป ตีป้อม โอเค ตีป้อมแตก สวยจัด ดีนะครับผมที่ยังได้เจสสิก้ามาปลอบใจนะ ผมถือว่า โอเค ผมไม่เสียใจนะครับผม อย่างน้อยก็ได้เจสสิก้าตัว damage ที่สามารถฆ่าอาริติกิและเจมืดได้นะ คือฆ่าธาตุมืดหลายๆตัวได้เลยนะครับ เจสสิก้าเนี่ย ทีมนี้มีดัตนะครับผม มีโอ้ ผมเกลียดดาวินชีอ่ะ ไม่อยากจะพบเจอมันเลย แม็ก3ตัว อุ้ย ทีมนี้มีไทกะ ลองดูไหม ไทกะนะครับ ไทกะแม็กนะ1ตัวนะ ที่แบกทีมนะครับผม ดูว่าเขาจะแบกได้หรือเปล่า นี่ อ่ะ ออโต้คูณ2ครับ โอ้โห ไทกะฉีดที่หาย เกินไปปะ โอ้โห พันเลย ผมพันเลย ยังไงก็รู้ว่าสู้ไม่ได้ แล้วก็ลงลูกไฟนะครับ ฆ่าไทกะนะ นี่ไทกะตายนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นก็บรรเลงเพลงระนองเลือดเลยครับผม โอ้โห โดนพัดสวนนะ โอ้โห <laughs> จบแล้ว จบละ โดนแบบนี้จบละ ไหวปะเนี่ย อุ้ย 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 ได้อยู่ ได้อยู่เปล่า ได้อยู่ ได้อยู่ครับผม โอเคครับผม นี่โดนฮิมาวาริแล้วนะนี่ เปลี่ยนฝั่งนะครับผม ลำเนาเย้ายวนนะครับผม ถือว่าดีนะฮิมาวารินะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โคดี้น้ำพนันชิป ดูดิ โอ้โห เนี่ย ผมอยากได้มากเลย คือมันเป็นตัวที่ป่วนมากนะครับ แล้วก็มีสตันด้วยนะ คือแบบดีนะครับผม ผมอยากได้มากเลย คืออยากได้ตัวเปลี่ยนสภาพฝั่งตรงข้ามนะ แล้วก็ตัวสตันนะ คือ ID หลักเนี่ยผมขาดเลยครับผม อยากได้ตัวสตันมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะ อันนี้ตอนนี้คือกองทัพเราก็เยอะแล้วนะครับ นี่เจสสิก้าเราก็เต็มเลยนะ เป่ารัวๆนะครับผม นี่อาม่าเราก็ปรับเพิ่มเลือดนะครับผม แล้วก็โยนลูกแสงนะ ลูกบอลแสงไปนะครับผม เป็น damage นะ ทำให้กระเด็นถอยหลังด้วยนะครับผม โอเค ตึงนะครับผม ถือว่าตึงเลยนะ ไทกะนี่แบกเลยนะครับ เป็นตัวที่ดีมากนะครับผม เป็น damage ที่แรงนะครับผม แต่เสียอย่างหนึ่งนะครับ บางไปหน่อยนะครับ เหลืออีก2ตาครับผม นี่ครับผม <laughs> คุณตั้ม นี่ครับ โอ้โห คุณจะให้ผมสู้กับทีมแบบนี้อ่ะ มีดาวินชีนะครับ มีทนายนะ ลองดูไป ผมกลัวดาวินชีตัวเดียวเลย ทนายก็น่ากลัวนะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นชินจังใช่ไหม ธาตุน้ำนะครับ และทนายเป็นธาตุไม้นะ ซึ่งมันชนะทางกันอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องหวังพึ่งเจสสิก้านะ เนี่ยดาวินชีครับ เกลียดจังเลย ฆ่าไม่ให้ตายนะ โอ้ ดูมันก๊อปที ดูมันก๊อปไป ทุกคนดูเอา สังเกตดูเอานะครับ โอ้โห ทนาย เราก็ฮิวรัวๆนะครับ อาม่าเรานี่แบบบัฟขึ้นหัวได้ไหม ของฮิมาวาริเป็นรูปหัวใจนะครับ ของอาม่าเป็นรูป ดวงอาทิตย์นะ ใช่ปะ <laughs> ดวงอาทิตย์หน้าเป็ดนะ โอ้โห ผมต้องพัดละ พัดแล้วก็แข่งนะครับ แล้วก็ลงลูกไฟนะครับ ฆ่านะ โอ้โห ไม่ตาย เอ้ย ตายอยู่ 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 แบบนี้สวย แบบนี้สวย ตายแบบนี้สวยเลย เมื่อกี้ตายเลยนะ อุ้ย สวยนะครับผม นี่ดันไปนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคแบบการใช้ไอเทมนะครับ พัดปุ๊บไปถึงหน้าป้อมใช่ไหมครับ แล้วก็กดแช่แข็งนะครับ แล้วก็กดลูกไฟลงไปนะ รับรองนะครับ ตายเกลี้ยงนะครับ ไม่มีใครแบบทน damage น้ำแข็งกับลูกไฟได้นะ combo นะครับ combo item นะ นี่ก็แบบหลังจากที่เราเสียเปรียบนะครับ เราก็ มาได้เปรียบเห็นไหม ใช้ไอเทมแบบใช้ความคิด ใช้ combo item ได้เปรียบแล้วตอนนี้กำลังจะเสียเปรียบแล้ว <laughs> ไม่ เฮ้ย ทำไมมันดันยากยังวะ อุ้ย จากได้เปรียบจะไปเสียเปรียบแล้วทุกคน <laughs> จบละ โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เขามี buff อมตะนะ ก็เลยแบบ เอาลงยากนะครับ <laughs> อุ้ย แพ้นะ อุ้ย แบบนี้แพ้นะ ดูดิ โดน stun ดิ คือโดนทนายนะ stun ยับยับเลยนะ โอ้โห จากได้เปรียบจะเสียเปรียบนะครับผม อ่ะ ก็ยอมไปนะครับ เป็นตัวที่ น่าปวดหัวนะครับ ดูดิ สตันรัวๆนะ โอเคครับ ยอมแพ้ครับผม ถือว่าโหดมากแล้วครับผม ยอมซีโรราบเลยครับ แพ้ไปนะ ไปทีมต่อไปกันเลย โอ้โห ตก ทีมสุดท้ายนะครับผม โอ้โห โมชิ วันนี้เราไปแจกแต้มให้โมชิกันดีกว่านะ ใครไม่รู้นะ <laughs> โมชินี่ใครไม่รู้นะ แต่เราจะแจกแต้มให้เธอนะ โอเค แบบนี้ผมผ่านไม่ได้นะครับผมปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆ ผมต้องสู้อ่ะ ถึงแม้เขาจะมีดัตแม็กนะ ผมก็ต้องสู้หัว ถึงแพ้ก็ไม่เสียใจนะ ถึงชนะผมก็จะกดยอมแพ้นะ ถึงแบบเราได้เปรียบเราจะชนะ แล้วผมก็จะกดยอมแพ้ให้นะครับผม เนี่ย โอ้โห โหด โหดจริงๆทีมนี้นะทุกคน โอ้โห ดูดิ โอ้โห เขาโหดอ่ะ โอ้โห ดูดิ ลงน้ำแข็งมาผมตายเกลี้ยงเลยทุกคนดูดิ ก็คือแบบสุดจัดนะทีมนี้นะ ทีมโหดนะครับดู ทีมเขานี่โหดจริงๆนะครับ ยอมเลย โอ้โห ดูดิดู โอ้โห ตีป้อมแตกแล้วอะ สุดเกิน โอเคนะครับ ก็แพ้ไปแบบ สู้ไม่ได้นะ โอ้โห ดีคือดี นะครับผม ดีเลยนะครับ โอเค จบแค่นี้ครับผม ผมมีความสุขละ ถึงสุ่มกาชาไม่ได้แต่วันนี้ผมก็มีความสุขแล้วครับผม โอเค ฝันดีครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ดิ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝันดีเฉยเลย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.